MG E-Motion Sport Coupe พลังงานไฟฟ้า 300 แรงม้า เจ้า MG E-Motion นะครับ จ่อเปิดตัวในปี 2021 นี้แล้วครับ ผลิตจากต้นแบบเป็น MG e-motion นะครับ ที่เคยออกมาแสดงตัวแล้วเมื่อปี 2017 ที่ผ่านมานี่เอง เราอาจจะมี MG ในเวอร์ชั่นเป็นรถสปอร์ตครั้งแรกนะครับ แล้วก็ได้มาในรูปแบบการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าด้วย รายงานดังกล่าวนะครับ ชี้ว่าตลาดของรถยนต์พวงมาลัยขวานะครับ จะมาเป็นรุ่นแรกๆของรถยนต์รุ่น MG e-motion เลยนะครับ ตัวรถจะมาในรูปแบบของ 2 ประตูคูเป้ มาพร้อมกับเบาะนั่งสไตล์สปอร์ต 4 ที่นั่งนะครับ ในส่วนของระบบขับเคลื่อนจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว พวงมาลัยจะดีไซน์ล้ำสมัยมากๆเลยครับ พร้อมกับจอแสดงผลนะครับ การขับขี่แบบดิจิตอลแบบเต็มระบบด้วย ด้านในนะครับ ถ้าจะมองดีๆนะ เราจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่ามันแตกต่างกับรถยุคสมัยนี้มากๆ มันเหมือนยานอวกาศล้ำสมัยมากๆเลยครับ รุ่นพวงมาลัยขวานะครับ จะพร้อมขายในประเทศอังกฤษและก็ในออสเตรเลียในสิ้นปี 2021 นี้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนราคาจำหน่ายนะครั้งนี้นะครับ ผู้บริหารระดับสูงของ MG เคยมาแถลงการบอกไว้ให้สัมภาษณ์ไว้เลยนะครับว่าในรุ่นจำหน่ายจริงจะมีราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 1.42 ล้านบาทเท่านั้นเอง อันนี้คือเป็นราคาของต่างประเทศนะครับ ยังไม่รวมภาษีนำเข้ามาในประเทศไทยเราด้วย ไทยเราก็ต้องรอลุ้นได้เลยนะครับ เพราะว่ามีโอกาสสูงทีเดียวเพราะว่ารุ่นแรกก็มาเป็นพวงมาลัยขวาแล้ว และอีกอย่างที่สำคัญนะครับ ทาง mg thailand ก็กำลังจะเน้นรถไฟฟ้าล้วนในประเทศไทยอีกด้วย ทั้งมีการสร้างสถานีชาร์จไฟฟ้าเอง โดยที่ไม่ต้องรอรัฐบาลนะครับ แล้วก็จะมีการออกรถไฟฟ้าทั้ง 2 รุ่นทั้ง MG ZS EV แล้วก็จะเป็น MG EP มาแล้วด้วย ก็ทำให้เห็นว่า mg thailand นะครับมุ่งเน้นรถไฟฟ้าครับ ประเทศไทยเราก็จะได้มีโอกาสอาจจะได้ใช้ MG e-motion ตัวนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ ผมก็หวังว่าทาง mg thailand นะครับ ถ้ารุ่นนี้เปิดตัวก็อยากให้นำเข้ามาในประเทศไทยนะครับ เพราะว่ามันสวยงามและก็หรูหรามากๆเลย เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรายละเอียดต่างๆคร่าวๆของเจ้าตัว MG e-motion นะครับ ถ้าชอบคลิปเกี่ยวกับข่าวสารเทคโนโลยีก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถยนต์ใหม่ๆกันนะครับ